Magazine.com.
คลิปนี้ BULLETBLACK จะมาพูดถึงคำของบประมาณล่าสุดนะครับของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ที่กำลังเป็นที่จับตากันอยู่เลยสำหรับโครงการเครื่องบินรบรุ่นใหม่ F-47 ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งอยู่ภายใต้โครงการที่ใหญ่กว่า คือ Next Generation Air Dominance หรือ NGAD นั่นเองนะคะ
ครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่า ข้อมูลจากคำแถลงงบประมาณปี 2025 เนี่ย มันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับ NGAD และทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจนะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนครั้งสำคัญเลยนะคะ เพื่อรักษาความได้เปรียบทางอากาศในอนาคตของสหรัฐค่ะ
ครับผม เริ่มกันที่ตัวเลขสำคัญเลยดีกว่า กระทรวงกลาโหมสหรัฐ เขาขอจัดสรรงบประมาณเท่าไหร่ครับสำหรับโครงการ F-47 นี้
ตัวเลขที่ขอก็คือ 3.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะสำหรับปีงบประมาณ 2025
3,500 ล้านเหรียญ
ใช่ค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้จริงๆ ก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ จากประมาณการเดิมที่ 3.19 พันล้านดอลลาร์
อืมครับ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ยังเป็นตัวเลขที่สูงมากอยู่ดีนะครับ แสดงว่าโครงการนี้น่าจะเดินหน้าไปพอสมควรแล้ว
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ การยืนงบประมาณระดับพันล้านแบบนี้ต่อเนื่องกัน มันก็บ่งชี้แบบนั้นค่ะ
โอเคครับ มาลงรายละเอียดกันหน่อย ใครเป็นคนให้ข้อมูลนี้ครับ และเขาว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับความสำคัญของ F-47
อ๋อ คนให้ข้อมูลคือรัฐมนตรีกลาโหมค่ะ คุณพีทเฮกเซตค่ะ
ครับ
ท่านไปชี้แจงต่อคณะอนุกรรมการงบประมาณกลาโหมของสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ
อ๋อ ครับผม แล้วมีประเด็นไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ จากคำชี้แจง
มีค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือคำอธิบายของท่านนะคะ คือ F-47 เนี่ยถูกมองว่าจะเข้ามาช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถทางอากาศ
ครับ
แล้วก็ยกระดับสถานะของสหรัฐในเวทีโลกด้วย
อืม
และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือเรื่องการรักษาความมั่นคงในน่านฟ้านะคะ รวมถึงความสามารถที่เขาใช้คำว่า เข้าถึงศัตรูได้ทุกที่ที่พวกเขาซ่อนตัว
โอ้คำว่าเข้าถึงศัตรูได้ทุกที่ที่พวกเขาซ่อนตัวนี่ฟังดู มันมีความหมายลึกซึ้งนะครับ ไม่ใช่แค่บินธรรมดาแน่
ซับซ้อนมาก ๆ ของศัตรูในอนาคตได้
อ๋อ ครับ คือเครื่องบินปัจจุบันอาจจะทำได้ยากขึ้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเป็นการบอกว่า NGAD เนี่ยคือก้าวกระโดดทางเทคโนโลยี ไม่ใช่แค่ปรับปรุงเล็ก ๆ น้อย
ฟังดูเป็นการลงทุนที่มองไปข้างหน้าจริง ๆ นะครับ แล้วในคำแถลงเขาบอกไหมครับว่านี่เป็นแค่โครงการเดียว หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของภาพรวมที่ใหญ่กว่านี้
มีพูดถึงค่ะ ตามคำแถลงเนี่ย การตัดสินใจเดินหน้าโครงการ F-47 ด้วยงบก้อนนี้ถือเป็นแค่ก้าวแรก
ก้าวแรก
ใช่ค่ะ เป็นก้าวแรกของการตัดสินใจอีกหลาย ๆ อย่างที่จะตามมาเพื่อรักษาความเหนือกว่าทางอากาศในระยะยาว
อืม ลงทุนไปหลายพันล้านและยังเป็นแค่ก้าวแรกนี่ก็น่าคิดนะครับ แล้วมีรายละเอียดเพิ่มเติมไหมครับว่าก้าวต่อไปคืออะไร หรือว่างบ 3.5 พันล้านนี้จะเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง
ตรงนี้แหละค่ะที่ยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมออกมาเลย ทั้งเรื่องขั้นตอนต่อไปหรือว่าแจกแจงงบประมาณแบบละเอียดละเอียด
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ แล้วก็อาจจะสะท้อนเรื่องความสมดุลระหว่างความโปร่งใสกับความลับทางทหารด้วยค่ะ
ครับ สรุปแล้วงบประมาณก้อนนี้ก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจน ถึงความมุ่งมั่นของสหรัฐในการพัฒนาความเหนือกว่าทางอากาศยุคใหม่
การเป็นเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ 6 ลำแรกเนี่ยแหละค่ะ คือเป็นประเด็นใหญ่เลย มันไม่ใช่แค่เรื่องความเร็ว หรือว่าการล่องหนที่ดีขึ้นนิดหน่อยนะคะ แต่มันคือแบบว่าการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ มายกเครื่องแนวคิดเดิมๆเลยค่ะ
ครับ ที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยคือเรื่องวิศวกรรมดิจิทัลกับโครงสร้างสถาปัตยกรรมที่รัฐบาลเป็นเจ้าของ ที่เขาใช้พัฒนา F-47 นี่แหละครับ มันฟังดูยิ่งใหญ่มาก
อืม มันเป็นการเปลี่ยนวิธีการสร้างเครื่องบินรบไปเลยค่ะ วิศวกรรมดิจิทัลเนี่ยนะคะ มันทำให้เขาสามารถออกแบบ ทดสอบ ปรับแก้ทุกอย่างในโลกเสมือนจริงได้ เป็นพันๆครั้งเลยก่อนที่จะไปสร้างเครื่องต้นแบบจริง ๆ ซึ่งก็จะช่วยลดทั้งเวลา ลดทั้งค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากค่ะ ส่วนเรื่องสถาปัตยกรรมที่รัฐบาลเป็นเจ้าของ อันนี้ก็สำคัญเรื่องความยืดหยุ่นในการอัปเกรดในอนาคต คือไม่ต้องผูกติดกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แบบนี้ก็หมายความว่าถ้าจะอัปเกรดหรือปรับเปลี่ยนระบบอะไรในอนาคต ก็จะทำได้เร็วกว่า ง่ายกว่าเครื่องบินรุ่นเก่าๆ ที่เราคุ้นเคยกันอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ก็เป็นไปได้สูงเลยค่ะ เพราะว่าพื้นฐานมันถูกออกแบบมาให้เปิดกว้างกว่า ปรับเปลี่ยนได้ง่ายกว่าเดิมนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้าง ที่บอกว่ารัศมีปฏิบัติการเกิน 1,000 ไมล์ทะเล แล้วก็ความเร็วเกินมัค2นี่ มันน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ตัวเลขระดับนี้พอมันไปอยู่ในสนามรบจริง ๆ มันจะเปลี่ยนเกมไปได้ยังไงบ้างครับ ถ้าเทียบกับเครื่องบินยุคปัจจุบัน
ให้เหนือกว่าเครื่องบินยุคที่ 5 อย่าง F-12 หรือ F-35 ไปอีกขั้นหนึ่งเลยค่ะ ชัดเจนมาก
พอพูดถึง F-22 กับ F-35 ในข้อมูลก็บอกว่า F-37 เนี่ยถูกออกแบบมาให้เหนือกว่าในหลายด้านเลยนะครับ ทั้งเรื่องการล่องหนหรือ Stealth แล้วก็มีความยั่งยืน การบำรุงรักษา แล้วก็ยังใช้กำลังพลน้อยลงด้วย คำว่าความยั่งยืนในบริบทเนี่ยพอจะขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่
อืม ความยั่งยืนในที่นี้นะคะ มันจะเชื่อมโยงกับการปฏิบัติการโดยตรงเลยค่ะ อาจจะหมายถึงการใช้น้ำมันที่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ชิ้นส่วนต่างๆ มีอายุการใช้งานนานขึ้น หรือว่าการออกแบบที่ช่วยลดความต้องการในการซ่อมบำรุงที่ซับซ้อนลงไปนะคะ พอมารวมกับการบำรุงรักษาที่เขาบอกว่าง่ายขึ้น แล้วก็ใช้กำลังพลน้อยลงด้วย ผลลัพธ์ก็คือเครื่องบินที่มันพร้อมรบได้นานขึ้น บ่อยขึ้น แล้วก็อาจจะมีต้นทุนตลอดอายุการใช้งานที่ถูกลงด้วยนะคะ อันนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์เลย ไม่ใช่แค่เรื่องประหยัดเงินอย่างเดียวค่ะ
ครับ ฟังดูเป็นการคิดที่รอบด้านมาก ๆ เลยนะครับ เพื่อให้เครื่องบินพร้อมใช้งานมากที่สุดจริง ๆ แล้วแผนการจัดหาล่ะครับ ที่กองทัพอากาศสหรัฐเขาตั้งเป้าไว้ประมาณ 185 ลำ ตลอดโครงการจำนวนนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ ดูเหมือนไม่เยอะเท่าไหร่
จำนวนนี้นะคะก็อาจจะสะท้อนแนวคิดที่เปลี่ยนไปค่ะ คืออาจจะเน้นเครื่องบินที่สมรรถนะสูงมากๆ แล้วก็ทำงานร่วมกับระบบอื่น ๆ ในเครือข่ายได้ดี อาจจะเป็นการมุ่งเน้นที่คุณภาพ แล้วก็ความสามารถในการทำงานร่วมกันมากกว่าที่จะเน้นปริมาณเหมือนในอดีตนะคะ ซึ่งก็แสดงว่า F-47 เนี่ยถูกวางบทบาทให้เป็นเหมือนหัวหอกสำคัญจริง ๆ ในอนาคตของกองทัพอากาศเขาเลยค่ะ
สรุปได้ว่า F-47 นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบรุ่นใหม่ธรรมดาธรรมดา แต่เป็นการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีครั้งใหญ่เลยนะครับ ทั้งการพัฒนาด้วยระบบดิจิทัล สมรรถนะที่เหนือชั้นกว่าเดิม แล้วก็มีแนวคิดเรื่องความยั่งยืนกับการบำรุงรักษาที่ดูฉลาดขึ้นมาก
ใช่ค่ะ และประเด็นที่น่าคิดตามต่อก็คือ ด้วยความสามารถระดับนี้ โดยเฉพาะเรื่องการล่องหนที่เขาว่าเหนือกว่าเดิม แล้วก็ความพร้อมรบที่ยั่งยืนมากขึ้นเนี่ย มันจะเปลี่ยนโฉมหน้ายุทธวิธีการรบทางอากาศในอนาคตไปได้ยังไงบ้าง
มาดูกันว่าแผนงบประมาณล่าสุด แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงกันบ้าง เปิดมาในเอกสารนี้ก็เห็นเลยนะครับว่า นอกเหนือจาก NGAD กับ F-47 แล้วเนี่ยกองทัพอากาศสหรัฐเขาดูจะให้ความสนใจกับโดรน CCA มาก ๆ เลยนะ
ใช่เลยค่ะ ที่น่าสนใจมาก ๆ คือแผนงบประมาณปี 2026 สำหรับ CCA โดยเฉพาะนะคะ เขาตั้งเป้าขอไว้ถึง 804 ล้านดอลลาร์
โห 800 ล้าน
ค่ะ ตัวเลขนี้มันสะท้อนชัดเลยนะว่า เขาเดิมพันกับเทคโนโลยีไร้คนขับสูงมาก แบบว่าให้โดรนพวกนี้ทำงานร่วมกับเครื่องบินรบหลัก หรือทำภารกิจเสี่ยงๆแทน
มันเป็นผู้ช่วยนักบินอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คล้ายๆ แนวคิด Loyal Wingman เป็นการส่งสัญญาณเลยว่า เออ อนาคตการรบทางอากาศมันจะเปลี่ยนไปนะ
804 ล้านนี่ไม่น้อยเลย แต่ฟังดูเหมือนเป็นแผนสำหรับปี 2026 คือมองไปข้างหน้าพอสมควร แล้วสถานการณ์งบประมาณเฉพาะหน้าตอนนี้นะครับ เห็นว่ามันมีอะไรซับซ้อนอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นอีกประเด็นที่ต้องจับตาเลย คือถึงแม้จะวางแผนงบปี 2026 กันแล้วเนี่ย แต่ในความเป็นจริงนะคะ ตอนนี้กระทรวงกลาโหมเขายังทำงานภายใต้งบประมาณชั่วคราวอยู่เลย
อ๋อ ที่เรียกว่า continuing resolution หรือ CR
ถูกต้องค่ะ เพราะว่างบประมาณจริง ๆสำหรับปี 2025 ที่เหลืออยู่เนี่ย มันยังไม่ผ่านการอนุมัติจากสภาคองเกรสเลย มันก็เลยเกิดความไม่แน่นอนนะคะว่า โครงการต่างๆ รวมถึง NGAD กับ CCA เนี่ย จะเดินหน้าได้เต็มที่แค่ไหนในระยะสั้นนี้
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนวางแผนใหญ่ไว้แล้ว แต่เงินงวดปัจจุบันยังมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
งั้นหันมาดูที่ตัว F-47 บ้างครับ ที่ว่าเป็นเครื่องบินรบหลักใน NGAD อันนี้งบประมาณเป็นยังไงครับ ชัดเจนแค่ไหน
สำหรับ F-47 ที่เป็นหัวใจหลักของ NGAD เลยนะคะ เอกสารระบุว่ามีการกันไว้ 400 ล้านดอลลาร์
400 ล้าน
ค่ะ แต่ว่านะ ส่วนนี้มันไม่ได้อยู่ในงบประมาณปกติประจำปี
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ มันถูกผูกไว้กับแพ็กเกจงบประมาณเพิ่มเติม หรือ supplemental budget ก้อนใหญ่ มูลค่ารวมสูงถึง 1.5 แสนล้านดอลลาร์เลยนะคะ
โอ้โห150,000 ล้านก้อนใหญ่มาก แล้วสถานะของงบก้อนนี้เป็นไงครับ
งบก้อนพิเศษนี้เพิ่งผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปค่ะ สดๆ ร้อนๆ เลย
อ๋อผ่านสภาล่างแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ว่าขั้นตอนต่อไปคือต้องรอการพิจารณาแล้วก็อนุมัติจากวุฒิสภา
ซึ่งอันนี้ก็สำคัญมากเลยสิครับ
สำคัญมากๆ ค่ะ เพราะถ้าแพ็กเกจนี้ผ่านวุฒิสภาอนุมัติ เงิน 400 ล้านสำหรับ F-47 ถึงจะมาจริง ๆ พูดง่ายๆก็คืออนาคตของ F-47 ในระยะสั้นนี้ขึ้นอยู่กับงบก้อนพิเศษนี้เลย
ฟังดูแล้วเหมือนมีความพยายามจะผลักดันเทคโนโลยีล้ำๆหลายอย่างพร้อมกันเลยนะครับ ทั้งเครื่องบินรบหลัก ทั้งโดรนผู้ช่วย แต่ก็ต้องมาลุ้นกับเรื่องงบประมาณที่ดูจะยังติดติดขัดขัดๆอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะงบปี 2025 ที่ยังค้างอยู่ กับงบ F-47 ที่ต้องไปผูกกับแพ็กเกจพิเศษอีก มันก็ดูมีความเสี่ยงอยู่เนาะ
เป็นความท้าทายที่น่าสนใจมากค่ะ คือการลงทุนในเทคโนโลยีอนาคตเนี่ยมันจำเป็นอยู่แล้ว แต่ก็ต้องบริหารจัดการภายใต้ข้อจำกัด แล้วก็ความไม่แน่นอนของกระบวนการงบประมาณจริง ๆ ความล่าช้าที่เกิดขึ้นมันอาจจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนา หรือแม้กระทั่งความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ในระยะยาวได้เลยนะคะ
ครับ สรุปสั้นๆ จากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือเห็นทิศทางชัดเจนว่าเขาจะลงทุนในโดรน CCA เยอะแน่นอนสำหรับปี 2026 ส่วน F-47 ก็มีงบรออยู่ 400 ล้าน แต่ต้องไปลุ้นกับงบก้อนใหญ่ที่วุฒิสภายังไม่ได้ตัดสินใจ
ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นท่ามกลางความไม่แน่นอนของงบปี 2025 ที่ยังไม่เคลียร์
ภาพรวมคือมีความมุ่งมั่นทางเทคโนโลยีสูง แต่ก็เจอกับความจริงเรื่องงบประมาณที่ซับซ้อน
ถูกต้องเลยค่ะ มันมีความทะเยอทะยานสูง แต่ก็ต้องเจอความจริงเรื่องกระบวนการที่อาจจะช้า ซึ่งมันก็มีคำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า การที่เร่งพัฒนาเทคโนโลยีแห่งอนาคต หลาย ๆ อย่างพร้อมกันแบบนี้ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมด้านงบประมาณที่มันท้าทายแบบนี้เนี่ย สุดท้ายแล้ว มันจะส่งผลต่อความเร็ว แล้วก็ความสำเร็จในการนำหน้าคู่แข่งในระยะยาวได้ยังไงบ้าง
น่าสิครับ เป็นประเด็นที่น่าติดตามดูกันต่อไปจริง เอาละครับ วันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมของคำของงบประมาณ F-47 กันไปแล้วนะครับ ถึงแม้รายละเอียดจะยังไม่มาก แต่ก็พอจะเห็นทิศทางที่สำคัญได้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์กันเข้ามาด้วย อยากให้ทำคลิปอะไรบอกกันเข้ามาได้นะครับ